สวัสดีครับทุกคนครับและวันนี้ฮะโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home ครับทุกท่านฮะในคลิปคอนเทนต์วันนี้ครับโอ๊ตจะมาแชร์เทคนิคนะครับเกี่ยวกับการปิดการขายที่ดินมูลค่า สิบสี่ ล้านนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันทำยังไงนะครับสำหรับคนที่กำลังขายประกาศขายที่ดินนะฮะแล้วก็เฮ้ย มันอยากขายที่ดินให้ได้เนี่ยทำยังไงนะฮะคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเทคนิคที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งปิดการขายไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนธันวานะฮะแล้วผมใช้เวลาในการขายเนี่ยจริงๆเนี่ยลูกค้าติดต่อมาเพียงแค่วันเดียวนะหลังจากที่ผมทำการตลาดออกไปนะครับแต่ว่ามันก็มีการดีลเรื่องราคาก็ใช้เวลามาสองวันนะครับแล้วก็จบราคาก็คือมีการลดราคาหรือต่อรองราคากันอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วก็โอนนะครับโอนภายในเจ็ดวัน เฮ้ยมันทำยังไงที่จริงเทคนิคนี้มันง่ายมากนะครับข้อแรกผมสามารถจบได้ตอนนี้เหมือนเดิมเลยนะครับว่าคือเรื่องของราคาอันดับหนึ่งคือเรื่องของราคาแน่นอนคือราคามันต้องถูกกว่าท้องตลาดหรือราคาถูกกว่าราคาประเมินกรมที่ดินหรือราคาถูกกว่าราคาแบบกรมแบบของธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถูกกว่าข้างเคียงคือข้อแรกมันต้องเป็นจุดนั้นอยู่แล้วเรื่องของราคาเวลาเราขายที่ดินแต่มันจะมีเทคนิคย่อยสอง สาม สี่บางคนว่าเฮ้ยฉันขายถูกแล้วแต่ทำไมมันถึงยังขายไม่ได้การวิเคราะห์คืออะไร เทคนิคที่เราจะขายลูกค้าแล้วจบราคาคือยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวโอ๊ตมีคำตอบให้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะที่ผมทำออกมาเรื่องของการแชร์เทคนิคนะครับการขายบ้านขายที่ดินนะฮะหรือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่หรือธุรกิจในเชียงใหม่ก็ติดตามช่องของเราเอาไว้นะครับหรือถ้าใครสนใจอยากฝากขายที่ดินนะครับอยากได้ข้อมูลว่าเอออยากขายยังไงทำยังไงหรืออยากฝากขายกับทางบริษัทก็แอดไลน์บริษัทเข้ามาก่อนได้นะเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เราดูก่อนได้นะครับ ทุกคนครับในเรื่องของการขายที่ดินหรือการขายบ้านเนี่ยเทคนิคที่จริงเนี่ยมันมีเทคนิคยิบย่อยมากๆซึ่งผมพูดตรงว่าคือผมก็คงไม่ได้แชร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่าทำยังไงแบบ ร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะเป็นเทคนิคในแต่ละแปลงในแต่ละที่ดินในแต่ละบ้านบางเวลาผมแชร์นะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องไปดูว่าแปลงนั้นเนี่ยมันคือที่ดินอะไรมันทำอะไรแล้วใครจะซื้อนะครับ คือเรื่องของราคาเป็นจุด point สำคัญอยู่แล้วข้อแรกคือเรื่องของราคาถูกไหมราคาเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ผมตั้งขายประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ ล้านเนี่ยซึ่งถูกกว่าท้องตลาดในตอนแรกราคาแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือราคามูลค่าในที่เขาขายกันเนี่ยถ้าแปลงเนี้ยตีเป็นต่อตารางวาเนี่ยมันอยู่ประมาณสักยี่สิบล้านแต่ผมว่าขายอยู่มาเนี่ยถูกกว่าประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแล้วก็ก็ต่อรองลงมาลดอีกสักเล็กน้อยก็จบได้อ่าทีนี้ข้อแรกเลยคือเราตั้งราคาแบบดึงลูกค้าเพื่อเข้ามาก่อนว่าเฮ้ยเราถูกจริงราคาเราดีจริงเพราะว่า point สำคัญของแปลงนี้มันมี story ก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยข้อดีคือเจ้าของเขาถือมาสามสิบปีแล้วเป็นที่ดินมือแรกอ่าหมายความว่าไงคือถือมาตั้งแต่ยุคแรกนะครับเมื่อสักปีสามสามนะครับปีสามสี่นะยุคนู้นเลยซึ่งทำให้มูลค่าที่ดินเนี่ยมันข้อดีก็คือว่าเขาไม่ได้ซื้อต่อในราคาที่แพงทำให้ต้นทุนเขาถูกอยู่แล้วอ่าข้อหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนสำคัญคือเขาจำเป็นต้องขายเพื่อปลดหนี้มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ เป็นเหตุผลหลายๆอย่างที่มันประจวบเหมาะนะครับมันเลยทำราคาได้แต่ทำราคาได้ก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้นะฮะเพราะว่าผมมองตรงว่า เอ่อทำราคาไปมันก็ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมบอกตรงว่าคนที่จะมีเงินสดสิบกว่าล้านแล้วซื้อของเนี่ย มันไม่ใช่ทุกคนผมพูดตรงว่าผมเสนองานแปลงเนี้ยไปประมาณยี่สิบกว่ารายมันก็มีเสียงตอบรับมาแค่แบบนิดหน่อยเท่านั้นคนอื่นก็ไม่ได้สนใจนะต่อให้มันถูกคุ้มค่าเพราะว่าในปัจจุบันต่อให้คนมีตังค์นะครับนักลงทุนต่างๆเขาก็ save นะครับ save ตัวเองเก็บเงินสดเอาไว้นะครับแล้วเงินสดสิบกว่าล้านก็แบบ นะไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จะซื้อกันแบบตัดสินใจกันรวดเร็วขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคมีจังหวะนะครับ แล้วก็รู้ว่าใครจะซื้ออ่ามันสำคัญตรงจุดนั้น ทีนี้ครับพอเราได้ราคาแล้วราคาเนี่ยผมก็คงไม่ได้ลงลึกว่าของคุณควรขายเท่าไหร่แปลงคุณควรจะมูลค่าเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่สามารถทราบได้ว่า เป็นยังไงแต่ที่สำคัญคือคุณต้องถูกกับคู่แข่งพอสมควรโดยที่ อ่าผมเองอ่ะใช้ประสบการณ์ของผมเนาะลูกค้ามาฝากขายผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมว่าโอเคเฮ้ยแปลงเนี้ย พี่อยากจบได้ภายในสิ้นปีคือลูกค้าฝากผมตอนต้นธันวานะครับช่วงต้นธันวาสักวันที่ห้าวันที่สิบธันวาแล้วผมแล้วอยากขายให้มันจบ ภายในสิ้นปีคือเป็นโจทย์ที่ยากมากอ่ะนึกออกไหมว่าลูกค้าไม่อยากจำนองไม่อยากขายฝากไม่อยากอะไรแล้วแบบเอาเงินออกมาไม่ไม่มันมันมีคือถ้าจะเอาเงินออกมาแบบก้อนหนึ่งอ่ะมันมีวิธีการมากเช่นบางคนก็ไปขายฝากบางคนก็ไปจำนองนู่นนี่นั่นใช่ไหมเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่มันก็ต้องเสียดอกเบี้ยเสียค่าธรรมเนียมเสียค่าปากถุงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเขาว่าเฮ้ยไม่เอา ขอขายราคาไหนราคานี้พอได้ไหม ผมเปิดราคานี้ไปเขาเปิดราคานี้มาโอเคผมพอทำได้เดี๋ยวลองดูกันก็ลองดูทำการตลาดส่งตอนแรกก็ส่งแบบเอ่อไม่ ทำการตลาดก่อนก็คือส่งให้กับกลุ่มนักลงทุนที่มีอยู่ในมือส่งไปก็ยังเงียบกันอยู่แสดงว่าราคายังไม่ได้คือก็แบบมันต้องมีการ survey อะนึกออกไหมครับคืออันนี้คือวิธีทำงานของผมนะผมจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนคือผมมันผมมี คนรู้จักมีนักลงทุนที่เขามีเงินอยู่ในมือผมก็ส่งไปก่อนว่าโอเคเฮ้ย ราคานี้สนใจไหมเป็นราคาหลังบ้านนะราคาแบบพิเศษส่งไป ยี่สิบสามสิบ รายก็เงียบอยู่นะครับก็เลยมาทำคลิปนะฮะทำคลิปไปที่ผมลบไปแล้วนะครับถ้าใครติดตามช่องเราจะเห็นว่ามีคลิปตัวหนึ่งที่ผมทำไปแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าราคาเร็วๆเนี่ยผมจะปิดคลิปเลยปิดไปแล้วนะครับ อ พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็เลยโพสต์ออนไลน์เพราะว่าเฮ้ย ปกติเนี่ยถ้าราคาดีเนี่ยในสถานการณ์เมื่อก่อนนะสถานการณ์แบบปัจจุบันนะครับ แบบว่าราคาอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าโอ้โหนักลงทุนผมแป๊บเดียวซื้อนะครับแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ ในยุคนี้มันอาจจะแบบยากหน่อยก็เลยโอเคก็เริ่มทำคลิปออนไลน์แล้วก็โพสต์ไปซึ่งก็ใช้เวลาเพียงวันหนึ่งก็มีกลุ่มนักลงทุนอ่าเขาก็ติดต่อกลับมานะครับก็มาคุยกันนู่นนี่นั่นโอเคผมจะไม่ลงลึกตรงจุดนี้แต่ผมจะเล่าว่าเทคนิคที่สองคืออะไรถ้าเราเข้าใจเทคนิคหนึ่งแล้วเรื่องของราคาเทคนิคที่สองคืออะไรคือใครจะซื้อ ทรัพย์ของเราหรือที่ดินของเรา ที่ดินของเราเหมาะกับใครแล้วทำอะไรได้บ้างทำอะไรยังไงให้ได้บ้างผมมองอย่างนี้ครับผมบอกว่าถ้าราคาถูกผมต้องขายให้กับคนที่มีเงินแล้วกล้าตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้แบบเขารู้ว่าคุ้มแน่นอนแล้วเขาซื้อไปเขากำไรทันที อันนี้คือจุดแรกถ้าคุณหาลูกค้ากลุ่มนี้เจอนะครับแล้วคุณทำราคาได้แน่นอนผมบอกลูกค้าผมว่าพี่ซื้อไปวันนี้ พี่กำไรทันทีอย่างน้อยๆครับวันนี้นะสองล้านบาท อ่าสมมุติผมขายลดราคากันมาแล้วแล้วก็พี่ไปขายต่อแบบด่วนๆพี่ได้กำไรทันทีอย่างน้อยล้านถึงสองล้านเอ้ยเขาก็โอเคนะลงทุนสิบล้านได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ happy แล้วก็เขาก็คิดเองว่าโอเคมันถูกต้องมันได้แต่ว่าถ้าพี่รอระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งพี่เอาไปแบ่งแปลงขายเพราะว่ามันที่ดินมันแปลงใหญ่อะนึกออกไหมอ่าหลายไร่นะครับถ้าเอาไปแบ่งแปลงขายใช้เวลาในเรื่องของการทำการแบ่งแปลงนิดนึงนะครับไปทำรังวัดแล้วแบ่งแปลงใช้เวลา สองถึงสาม เดือนจะขายได้สูงกว่านี้กำไรน่าจะได้ สี่ถึงห้า ล้านบาท เขาให้ด้วยเขาโอเคเพราะจริงเนี่ยผมขายแปลงนี้คือแปลงใหญ่นะครับพอแปลงใหญ่เนี่ยเอ่อคนที่ซื้อแปลงใหญ่สิบกว่าล้านเนี่ยมันมีน้อยแต่ว่าถ้าคุณซอยย่อยแบบเป็นแบบร้อยสองร้อยวาอ่าราคามันจะทำได้แล้วมันทำได้ดีกว่าซึ่งเขาก็เห็นด้วยสุดท้ายเขาก็โอเคเราก็คุยกันว่าเออแปลงนี้ต้องคนนี้แล้วก็เราขายแบบ ซื้อวันนี้กำไรทันทีแล้วกำไรทันทีจริงๆนะไม่ใช่กำไรแบบอนาคตกำไรแบบเห็นจริงๆแล้วทำได้จริงๆแล้วรู้จริงๆว่าทำได้ซึ่งถ้าเราพูดจริงเราทำจริงแล้วก็เราสร้างความน่าเชื่อถือให้เขาจริงๆมันก็จบได้อ่าซึ่งเขาก็เห็นด้วยโอเคแล้วเขาก็แบบซื้อเพื่อจะไปลงทุนแล้วก็แบ่งแปลงต่อ ซึ่งเขาก็อาจจะทำกำไรได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่ถึงปีอ่าลงทุนไปสิบกว่าล้านแต่ทำได้กำไรสัก สามถึงสี่ ล้านเนี่ยโหก็โอเคแล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเขาก็ เห็นด้วยตามผมแล้วเขาก็วิเคราะห์กันแล้วในคุยกันระยะเวลาแค่ แป๊บเดียวเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะข้างเคียงอ่ะมันมีราคาประเมินอยู่แล้วนะครับแล้วเรารู้ว่าบ้านอ่าที่ดินตรงนี้มันสวยอ่าข้อแรกคือที่ดินมันสวยนะแล้วก็สร้างบ้านขายกับกลุ่มรายย่อยได้อ่าราคาไม่แพงเขาก็ซื้อกันอันนี้คือจุด point ข้อที่สองก็คือว่าข้อแรกเนี่ยรู้ราคาข้อที่สองรู้ว่าควรขายใครและใครจะซื้อเราในระยะเวลาตรงนี้ อ่าถ้าเรา point หนึ่งกับ point สองเรารู้เรื่องแล้วว่าโอเคเจอละเจอลูกค้านะครับมันก็ขายได้ข้อที่สามความคุ้มค่าเมื่อกี้ผมบอกไปว่าซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอน ซื้อไปแล้วกำไรทันทีคนทุกคนนะครับถ้าผมบอกว่าทำการตลาดออกไปว่าซื้อแล้วกำไรทันที หนึ่งล้านบาทสองล้านบาท เฮ้ยเป็นคุณคุณลงทุนไหมอ่ะคุณมีเงินสิบล้านวันนี้คุณลงทุนไปปุ๊บแล้วคุณสามารถทำกำไรทันที หนึ่งถึงสอง ล้านบาทใครๆเขาก็เอาครับถ้าคุณมีตังค์นะเป็นผมผมก็เอา เชื่อไหมแต่ว่าความจริงคือว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าผมบอกการันตีกับลูกค้าว่าถ้าพี่ซื้อวันนี้ แล้วพี่แบ่งแปลงอ่ะผมขายต่อให้พี่ทันทีผมขายได้เพราะว่ามันมีลูกค้าผมเล่าเขาว่ามันมีลูกค้ามาขอแบ่งแปลงซื้อแล้ว อันนี้ข้อแรกคือความจริงก่อนคือผมขายไปอ่ะมันมีคนมาขอแบ่งแปลง อ่าขอไร่นึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีคนมาขอซื้อซึ่งผมบอกเขาว่าถ้าขายไร่นึงต้องขายแพงกว่าอ่ามัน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 มี data ข้อมูลของความเป็นจริงแล้วผมก็มี data ข้อมูลให้ลูกค้าส่งให้เขาได้เลยซึ่งบอกเขาว่าพี่ซื้อเหมาไปเถอะแล้วก็ถ้าพี่อยากขายครึ่งนึงอ่ะเดี๋ยวผมส่งเบอร์ลูกค้าให้ผมขายต่อให้พี่ก็ได้กำไรทันทีอย่างน้อยๆล้านหนึ่ง ตอนนั้นนะอ่านึกออกไหมนึกออกไหม เฮ้ยเขาก็โอเค happy แล้วก็เขาก็แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาจะซื้อเพื่อไปขายต่อหรือแบ่งแปลงหรืออยู่เองเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเขาอาจจะอยู่เองส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งขายต่อซึ่ง เขาบอกว่าเขาอยู่เองสักครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็ขายต่อเหมือนกับว่าเขาได้กำไรของบ้านที่ดินที่เขาซื้อเพื่ออยู่เองอะกำไรไปแล้วอะนึกออกไหมครับอันนี้คือ point สำคัญคือความคุ้มค่า ราคา คนที่จะซื้อและความคุ้มค่าถ้าคุณตอบโจทย์สามข้อนี้ได้ คุณจะขายอะไรก็ได้ในโลกขายได้เร็วด้วย แต่บางทีอะเราต้องเข้าใจก่อนว่าความคุ้มค่าเนี่ยคือส่วนที่สำคัญถ้าคุณสามารถขายเขาให้เขาเห็นความคุ้มค่าณวินาทีนี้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 ได้นะฮะ ยังไงก็จบการขายได้อย่างรวดเร็วแน่นอนอ่านี่คือเทคนิคนะครับเทคนิค หาสาม point นี้ให้เจอราคาเนี่ยผมเชื่อว่าคนอาจจะหาได้อ่าลูกค้าอาจจะหาคุณอาจจะไม่ไม่รู้คือใครซื้อของคุณแต่ความคุ้มค่าสำคัญที่สุดถ้าคุณหาลูกค้าเจอแล้วคุณเสนอความคุ้มค่าให้กับเขา สินค้าทุกอย่างในโลกคุณจะขายได้ที่ดินเปล่ามูลค่าสิบล้านร้อยล้านก็ขายได้ผมดีลมูลค่าร้อยล้านผมก็ปิดการขายได้ถ้าเห็นแล้วว่าความคุ้มค่าเพราะมูลค่ายิ่งสูงอ่ะผมสำหรับผมนะผมพูดตรงนะที่ดินมูลค่ายิ่งสูงสำหรับผมผมยิ่งขายง่ายเพราะผมรู้ว่าความคุ้มค่า คืออะไรแล้วคนที่ซื้ออ่ะมูลค่าแบบห้าสิบล้านสี่สิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านเนี่ยเขาซื้อเพราะความคุ้มค่ามันเป็นสิ่งที่ผมขายบ่อยๆผมก็เลยรู้ว่า เอากางกระดาษออกมารู้ว่าแปลงเนี้ยต้องขายเท่านี้ จะขายไหมถ้าขายได้มันมีลูกค้าอยู่แล้วที่จะซื้อถ้าเขาซื้อเขาก็รู้ว่าโอเคซื้อมาเขาซื้อร้อยล้านแต่เขาสามารถทำกำไรต่อได้ยี่สิบสามสิบล้านเขาก็เอานึกออกไหม แต่เราต้องยอมนะคือมันผมพูดตรงว่ามันจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจอ่า mindset ตรงนี้คือคุณต้องเข้าใจก่อนด้วยนะว่า mindset ของคุณเนี่ย ในการที่คุณตัดตัดใจขายเนี่ยคุณจะไม่สามารถขายในราคาที่ maximum ได้ เพราะว่าเราอะ เจ้าของที่ดินเองเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มี connection ไม่ได้มีความรู้ที่ไปทำต่อหรือแบบต้องการเงินด่วนหรือไม่ได้มีเงินลงทุนเพื่อทำต่อเพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถขายราคาที่แบบ พัฒนาแล้วได้คุณก็ต้องยอมขายราคาในราคาปัจจุบันราคาต้นทุนเหมือนกับว่าเราเป็น ซัพพลายเออร์เราขายของอ่ะเราขายราคาส่งอ่ะให้กับผู้ค้าปลีกอ่ะเขาไปทำต่อ คุณก็ต้องยอมจุดนั้นคุณก็ต้องขายราคาส่งคุณจะไปขายราคาปลีกไม่ได้ถ้าคุณจะขายราคาปลีกคุณก็ต้องลงทุนคุณก็ต้องพัฒนาต่อ อันนี้คือจุดที่สำคัญนะครับในการขายที่ดินนะที่จริงบ้านเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าบ้านมันจะมีเรื่อง emotional อะไรหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็วิเคราะห์ที่ดินแปลงที่ดินของคุณได้ครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ